สำหรับดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขนะครับ เสียงที่มันดังขึ้นเวลาเราเร่งรอบขึ้นสูงๆนะครับ มันจะได้ยินเสียงเหมือนกับ ฟีดแรงๆนะครับ ในรอบที่ประมาณ จะ สามพัน นะครับมันก็จะเริ่มดัง นะครับ เราก็จะทำการสำรวจนะว่าลูกรอกตัวไหนนะครับหน้า ลูกรอกหน้าเครื่อง ใช่ไหมนะครับที่เราสำรวจตัวนี้นะครับ ลูกรอกตัวตึง สายพาน ลูกรอก ลูกรอกไดชาร์จ นะครับก็ไม่มีเสียง นะครับทีนี้ มาดูที่ โมเล่นะคอมแอร์ นะครับ ก็จะเจอสาเหตุ โดยที่นี่ครับ โมเล่ตัวนี้คืออาการลูกปืน นะครับ ลูกปืนแตกนะครับลูกปืนโมเล่ คอมแอร์นะครับ แต่ตัวนี้ เราลองขยับดู นะครับเห็นไหมครับ ขยับดู นะครับ มันจะขยับได้ครับ ตอนนี้ลูกปืนแตก เรียบร้อยแล้ว ลูกปืนแตกเรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำการแก้ไขโดยการถอด คอมออกมา แล้วก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เอาลูกปืนเอาไปเทียบเอานะครับ เราปล่อยไปได้ไหมนะครับ มันก็จะมีผลเสียได้ เผื่อนะครับเราขี่ไป แล้วลูกปืนมันแตก เยอะมากกว่านี้นะครับ มันผลเสียคือ หนึ่งละสายพาน หน้าเครื่อง นะครับก็จะไปด้วย นะ เราจะมาทำการถอด ถอดคอมแอร์นะครับจะมีน็อตสี่ตัว นะครับน็อตสี่ตัวนะครับหนึ่ง สองข้างล่างอีกสองตัว นะครับ ถอดออกมาข้างนอกมาฝั่งนี้นะครับ โดยที่เรายัง ให้ระบบมันอยู่เหมือนเดิม นะ นี่ครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบสอง นะครับโอเคเดี๋ยว หยุดสต็อปไว้สักพักนะครับเราจะ ทำการถอด แล้วค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันแตกมากน้อยเพียงไหน เดี๋ยวทำการถอด คอมแอร์ออกมาก่อนนะครับ เราค่อยมาดูกันว่า ปืนคอม นะครับมันจะแตก มากไหมนะครับ น็อตสี่ตัวครับ โอเคต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวถอดน็อตสี่ตัวก่อนเดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับโอเค โอเคครับเมื่อเราคลายน็อตเบอร์สิบสองทั้งสี่ตัวออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ น็อตเบอร์สิบสองยาว ทั้งสี่ตัว ยกออกมาข้างนอกครับ มาแล้วเราจะทำการถอด หน้าคลัตช์ นะครับถอดหน้าคลัตช์ออกก่อน นะครับคอมแอร์นะครับ สักครู่ครับ โอเคนะครับตอนนี้เราถอดโมเล่คอมแอร์ออกมาเรียบร้อย ถอดออกมานะครับไม่มี ตัวนี้ตัวโมเล่นะครับ เราถอดหน้าคลัตช์นะก็จะมี เบอร์สิบหนึ่งตัวคือตัวนี้นะครับเบอร์สิบน็อตเบอร์สิบหนึ่งตัว ระวังแหวน มันหลุดหายด้วยนะครับแหวนหน้าคลัตช์คอมแอร์ตัวนี้ ก็มี คลิปล็อกปิดล็อกนะครับหนึ่งตัว อยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราถอดหมูเล่ออกมาเลยนะครับตัวนี้ นะ มาสำรวจกัน ตัวนี้ คือแมกนีติคลัตช์นะครับ อันนี้ก็เริ่มสึกหรอไปมากแล้ว โอเคครับเดี๋ยวค่อยมา ดูกันอีกที นะครับเราไปต้องไปหาเทียบ ลูกปืนนะครับ หน้าคลัตช์คอมแอร์มาก่อน แต่ตอนนี้คงดึกแล้วครับ น่าจะ ไม่มีอะไร ครับสำหรับคลิปนี้ครับอาการที่เวลาเร่งรอบเครื่อง มีความเสียงดังเอที่ รอบเครื่องสูงๆนะครับก็จะ มีเสียง ดังฟีดแรงๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ มาดูกันใหม่นะครับ หาลูกปืนมาก่อนครับสวัสดีครับ